ครับนะครับคันนี้ครับกับกระบะ 4 ประตูครับยกสูงครับตัว Prerunner ครับเกียร์อัตโนมัติครับสภาพนางฟ้าครับพร้อมใช้งานกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาทต้องคันนี้ครับ Toyota ครับ Hilux Vigo Champ นะครับ 2.5e ครับ TRD-Sportivo ครับ Prerunner 4 ประตูครับรถปี 2013 นะครับมาพร้อมกับงานสีขาวเดิมๆนะครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นของตัว TRD-Sportivo นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งให้รอบคันแล้วนะครับมาพร้อมกับจานด้านหน้าครับโฉมแชมป์เดิมๆนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับของตัว D4D ครับ Common Rail Direct Injection ครับ V Turbo ของตัวแปรผันแล้วครับมาพร้อมระบบของตัว Intercooler ให้แล้วนะครับมาพร้อมกับพละกำลังขุงแรงม้าครับอยู่ที่163 แรงม้าแมกกา TRD ครับเดิมโรงงานครับ17 นิ้วนะครับได้ยาง Bridgestone ครับปี 2021 ครับคิ้วโป่งซุ้มล้อมีให้แล้วทั้ง 4 ล้อนะครับเส้นสายงานด้านข้างงาน body เดิมกระจกมองข้างเป็นงานปรับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวให้พร้อมนะครับหน้าเดิมนะครับท้ายเดิมคันนี้มาพร้อมกับงานไฟเบรกที่ 3 ของตรงงานด้านท้ายให้แล้วนะครับภายในนะครับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับงานเบาะผ้า TRD เดิมนะครับจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับพรมลายครับเดิมๆสวยๆนะครับมีหน้าจอ 6.7 นิ้วครับทัชสกรีนให้พร้อมพร้อมเครื่องเล่นนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธสั่งการด้วยเสียงได้มาพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติครับถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถกระบะสัก4ประตูครับเกียร์อัตโนมัติไม่ใช่งานสภาพนางฟ้าครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาทครับห้ามพลาดรับชมดูคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวดูให้ละเอียดครับไปชมกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2นะครับช่องที่เป็นศูนย์รวมของตัวรถกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับวันนี้เราอยู่ที่โกดัง3ครับของทางสาขา1ครับสำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับอีกเช่นเคยนะครับด้านหน้านะครับใครกำลังมองหารถกระบะครับ4ประตูครับยกสูงตัว Prerunner นะครับเกียร์อัตโนมัติครับสภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาทนะครับต้องคันนี้ครับ Toyota ครับ Hilux Vigo Champ นะครับ 2.5e ครับ TRD-Sportivo ครับกับรถปี 2013 นะครับรถสภาพนางฟ้าครับงานสีขาวเดิมๆนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นของตัว TRD-Sportivo ครับรุ่นพิเศษแล้วนะครับมาพร้อมกับจานด้านหน้าครับโฉมแชมป์เดิมๆสวยๆนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2.5 นะครับของตัว D4D ครับของโมเดลครับ Direct Injection นะครับมีของตัว VN Turbo ท่อแอร์ผันนะครับมาพร้อมกับของแรงม้าครับที่ 163 แรงม้านะครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นนะครับรถครับปี 2013 ครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับ 6 ปีครับ 72 งวดครับดอกเบี้ยเริ่มต้นครับ 4 ปีครับ 3.39 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับ 6 ปีครับ 72 งวดครับดอกเบี้ยครับรถ 6 ปีครับจะอยู่ที่ 4.99 นะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นนะครับเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ลูกค้านะครับเรามีครับแถมฟรีครับบริการวิวสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้าครับอีก 1 ปีนะครับก่อนเริ่มนะครับฝากกดไลค์แชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2นะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยครับคันนี้จากด้านหน้านะครับมาพร้อมกับด้านหน้าครับโฉมแชมป์เดิมๆสวยๆนะครับไฟด้านหน้าเป็นงานไฟ multi-reflector ครับมีงานครับกรอบงานพลาสติกครับติดตั้งแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โลโก้โตโยต้าตรงกลางชัดเจนนะครับ รายละเอียดของตัวงานไฟฝั่งฝาสภาพเดิมๆสวยๆนะครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการเก็บรายละเอียดของตัวงานโคมริ้วรอยคราบเหลืองนะครับให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับรถปี2013รถ11ปีครับอาจจะมีรายละเอียดของตัวการใช้งานบ้างนะครับไม่ใช่ปัญหาผมทำการเก็บริ้วรอยให้นะครับงานกรอบครับสีพลาสติกสีดำติดตั้งแต่งมาให้พร้อมแล้วมาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างครับมีงานไฟ daytime ครับของตัว LED ให้แล้วนะครับในกรณีที่เราทำการสตาร์ทเครื่องครับไฟด้านหน้าครับจะเป็นงานไฟที่ทำการติดตั้งเปิดให้อัตโนมัตินะครับ เลขทะเบียนเดี๋ยวผมทำการครับย้ายเลขทะเบียนไปของตัวกรุงเทพมหานครให้ครับแต่ให้ดูนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ครับของตัว D4D ครับ Common Rail ครับ 2.5 นะครับของตัว Twin Turbo นะครับมีระบบของตัว Intercooler นะครับ ระบายความร้อนให้แล้วนะครับมาพร้อมกับคักแรงขุมแรงม้าครับที่ 163 แรงม้าครับลายของตัวงานฝากระโปรงนะครับสามเหลี่ยม curve นะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับมาพร้อมกับครับสรุปของตัวเจาะระบายของตัวระบบอินเตอร์คูลเลอร์ให้แล้วนะครับ รถของเราครับเพชรยนต์นะครับทุกคันนะครับของเราครับเปิดมา 24 ปีครับปีนี้ปีที่ 24 นะครับของเราครับมีทีมงานตรวจสอบครับดูแลมากกว่า 274 จุดครับ รับประกันโครงสร้างครับถ้าลูกค้ารับรถไปครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคันนี้ครับมาพร้อมกับงานครับชุดแต่ง TRD-Sportivo ให้แล้วนะครับกระจกด้านหน้าครับตัดด้วยงานสีดำเดิมๆสวยๆนะครับมาพร้อมกับงานคิ้วโป่งซุ้มล้อนะครับทั้ง4ล้อให้แล้วแม็กอลอยนะครับ TRD ครับโฉมรุ่นพิเศษครับ17 นิ้วนะครับเดินโรงงานนะครับฝั่งนี้ครับเดี๋ยวผมทำการครับติดตั้งงานฝาครอบให้นะครับคันนี้อาจจะมีอะไรของตรงงานฝาครอบนะครับที่ไม่ติดตั้งมาให้แม็กซับสีโทนนะครับปัดเงาเดิมๆสวยๆเดี๋ยวผมทำการเก็บรายของตัวริ้วรอยของตรงงานแม็กนะครับ ด้านหน้าครับให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับ ด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับมาพร้อมกับยางปีใหม่ๆครับของตัวครับ Bridgestone นะครับปี 2021 แล้วนะครับแต่ยางปีใหม่ๆครับลูกค้าไม่ต้องทำการเปลี่ยนนะครับสามารถใช้งานได้เยียวยานะครับสัปดาห์ที่ 12 ของตัวการผลิตนะครับความลึกตัวยางครับให้ดูนะครับผมเอานิ้วให้ลงให้ดูนะครับสภาพหน้ายางเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับโช้คแห้งนะครับเดิมนะครับจากโรงงานนะครับดูได้นะครับรถปี 2013 11 ปีนะครับแต่ให้ดูนะครับภายในของตรงงานโช้คสภาพเดิมๆนะครับสวยๆไม่มีรอยซึมรั่วหรือรอยของการขันของตรงงานโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมดครับยังอยู่ชัดเจนนะครับโลโก้ Hilux ด้านข้างมาพร้อมกับของตัวระบบเครื่องยนต์ที่เป็น V Turbo นะครับมีให้แล้วกระจกแท้นะครับเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ โลโก้ของตัว Toyota อยู่ชัดเจนนะครับภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปีหน้ากระจกมองข้างเป็นงานปรับพับไฟฟ้านะครับกรอบงานสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวให้พร้อมนะครับมาพร้อมการติดตั้งบันไดให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ เริ่มจากงานประตูนะครับเป็นงานโครเมียมครับมีการโรยมือให้พร้อมนะครับกระจกแท้เดิมโรงงานผมทำการเช็คตรวจสอบให้และประตูทั้ง4บานไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านหน้าหรือกระจกด้านหลังมีระบบของตัว auto alarm นะครับกันการโจรกรรมนะครับบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างให้พร้อมนะครับภายในนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับงานเบาะผ้าเลยนะครับรุ่นพิเศษของตัว TRD ได้เป็นงานเบาะนะครับผ้าครับ TRD นะครับมาแล้วนะครับตัดด้วยงานตะเข็บงานด้ายสี น้ำตาลนะครับเดิมๆตัดด้วยงานลายสี two-tone นะครับด้านในคอนโซลสะอาดสะอ้านเลยนะครับ สวยงามนะครับ มาพร้อมกับการจอครับ touch screen 6.7 นิ้วครับ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายครับ มีระบบของตัว Air Auto นะครับ และไอ้โทษทีครับ Air Manual นะครับพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับ ระบบ Airbag ด้านหน้านะครับ มีให้ 2 จุดแล้วนะครับด้านจับบุคคลขึ้นนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ให้ดูโครงสร้างของตรงงานเสา A ฝั่งซ้ายนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยขยับหรือการคันของตัวงานชุดประแจนะครับรอยโครงสร้างของตรงงานเสา A ฝั่งซ้าย หัวน็อต เหลี่ยมสันคมเดิมๆนะครับ ให้ดูสปอตเวทอาร์ก่อนนะครับ ผมทำการแกะให้ดูเลยสปอตเวทอาร์นะครับเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ ไม่มีรอยของการชนโครงสร้าง ถือว่าเป็นกระบะที่ค่อนข้างจะใช้งานดีนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ในส่วนของตัวครับ Toyota Vigo Champ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่หายากแล้วนะครับ แผงประตูครับด้านข้างนะครับ ตัดด้วยงานสีเบจครับ มีวัสดุ soft touch ให้นะครับ กระจกเลื่อนลงไฟฟ้านะครับ ที่วางขวดน้ำนะครับลำโพงมีให้นะครับ เหมือนการประตูทั้ง4บานแล้วนะครับ แต่ให้ดูตะเข็บซิลิโคนงานประตูด้านข้างนะครับ ตะเข็บซิลิโคนงานเดิมๆนะครับผมทำการจิกให้ดูเลยครับ งาน body เดิมๆไม่มีรอยของการชนโครงสร้างการเคาะงานนะครับ ลูกยางขอบประตู ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ ดูได้จากลูกยางขอบประตูนะครับ งานเสาบีนะครับ ให้ดูงาน body ด้านข้างนะครับ สปอตเป็นอาร์คเหมือนเดิมนะครับ เชื่อมจาก robot นะครับ จากโรงงานนะครับ งานเสาบีครับ สภาพเดิมๆนะครับสวยๆทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ แผงประตูเดิมๆนะครับ ผมต้องการเคาะให้ดู งานบางๆสีเดิมๆนะครับ ด้ามจับโครเมียมมีให้แล้วนะครับจกแท้เดิมโรงงานนะครับ ด้านหลังเป็นงานเบาะผ้าอีกเช่นกันนะครับ เบาะสีเดิมๆนะครับ เบาะแน่นๆนะครับ นั่งสบายๆนะครับ หมอนรองคอมีให้3ตำแหน่งแล้วครับ งาน headroom สีเบจเดิมๆ ด้ามจับบุคคลด้านหลังมีให้ ไฟคอนโซลตรงกลางมีให้แล้วครับ พร้อมกับงานกระเป๋าจิโจ้ด้านหน้ามีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ที่วางขวดน้ำนะครับ แก้วน้ำนะครับ ตรงกลางมีให้2ล็อกนะครับ ในส่วนของแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ ดูได้จากหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยขยับนะครับ โครงสร้าง งานเดิมๆนะครับ แมวสปอตเป็นอาร์คกลมแท้เดิมนะครับ ของเรา warranty โครงสร้างถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกับกระบะ4ประตูยกสูงตัวเกียร์อัตโนมัติครับ สภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่7,000 บาทครับ สามารถโทรมาสอบถามครับร้านของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซลเมงครับที่เบอร์ 064 ครับ 1466023 เบอร์โทรนี้แอดไลน์หาผมครับถ้าเข้ามาสอบถามรายของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์ครับเซลเมงยินดีให้ทุกคำปรึกษานะครับ โครงสร้างของตัวงานเสา C ครับ body งานสีเดิมๆนะครับแผงประตูไม่มีรอยถลอกครับหรือรอยขีดข่วนของตรงงานแผงประตูด้านข้างนะครับมีปุ่มล็อกเด็กทางตัวงานแผงประตูด้านข้างให้แล้วนะครับตะเข็บซิลิโคนงานด้านข้างนะครับงาน body เดิมๆนะครับให้ดูนะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างการเคาะงานนะครับผมทำการรีวิวให้ละเอียดนะครับ ไม่มีการชนโครงสร้างครับของเรารับประกันคุณภาพครับไม่มีการกลับสีกอไม้เรื่องของเราไม่มีชำรุดสูญหายนะครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับไปเช็คประวัติศูนย์มาว่าคันนี้มีรถของการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำครับทางผมรับซื้อคืนนะครับเต็มจำนวนนะครับ คีย์บอร์ดซุ้มล้อมีให้แล้วทั้ง4ล้อนะครับแม็กครับสภาพเดิมสีสวย 17 นิ้วครับสีโทนเดิมนะครับรุ่นเฉพาะของตัว TRD-Sportivo ครับที่มีให้แล้วนะครับมาพร้อมกับยางครับปีใหม่ครับของตัว Bridgestone ทั้ง 4 เส้น ผมทำการเช็คให้แล้ว ด้านหลังเป็นงานเบรกดามด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับได้ยางปี 21 ครับปีใหม่ความลึกดอกยาง ใช้งานได้ยาวๆเลยล้อคัสซีโครงสร้าง ไม่มีของการตัดต่อการเชื่อมต่อหรือการเคาะงานโครงสร้างนะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับการยึดติดครับมีให้แล้วครับบังโคลนด้านหลังมีให้แล้วนะครับรายละเอียดของตรงด้านข้างครับด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมต้องการติดตั้งงานสติ๊กเกอร์ของตัว TRD ครับให้นะครับด้านข้างนะครับอาจจะมีการติดริ้วรอยของตรงงานสีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่โครงสร้างของเราเป็นงานบางๆเดิมๆนะครับรถ 11 ปีครับมีการเก็บริ้วรอยของตัวงานสีแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ของเราไม่มีการชนโครงสร้างของตัวงานด้านท้ายครับงานไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับมีงานกรอบนะครับชุดแต่งนะครับด้านหลังปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับโลโก้โตโยต้ามีให้มาพร้อมกับด้ามจับงานท้ายเป็นงานโครเมียมมีงานไฟเบรกตัวที่3นะครับ รุ่นของตัวครับ Hilux Vigo Champ นะครับมีให้เป็นตัวงานของตัว Type E นะครับฝาครอบมีให้แล้วนะครับสติ๊กเกอร์ ผมต้องการติดตั้งให้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อมานะครับงานด้านท้ายนะครับจะด้านหลังนะครับ มาพร้อมชุดแต่งครับของตัว TRD ให้แล้วนะครับ ด้านงานด้านช่วงล่างครับล้ออะไหล่มีให้นะครับโช้คเดิมๆนะครับ งานแหนบเดิมๆนะครับ สวยๆเลยไม่มีรอยถลอกนะครับหรือการดัดแปลงของตัวงานด้านล่างนะครับ ให้ดูจากงานช่วงล่างนะครับเดิมๆสวยๆนะครับ ต่อมาครับงานท้ายแม็กไลเนอร์นะครับ ดูได้เลยจากงานแม็กไลเนอร์ รถนะครับ ถ้ามีการบรรทุกของหนักๆหรือการใช้งานหนักๆครับดูได้จาก detail ของตัวงานแม็กไลเนอร์นะครับ ตรงนี้ครับริ้วรอยแทบจะไม่มีครับงานใช้งานถือว่าเป็นรถการใช้งานธรรมดาปกตินะครับ ให้ดูงานฝั่งท้ายนะครับ หัวน็อตเหลี่ยมสันโคนเดิมๆรูเจาะกลมคมสวยๆนะครับ งานด้านท้ายนะครับ ให้ดู ไม่มีรอยสนิมนะครับ หรือรอยของการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานนะครับ งานด้านซ้ายนะครับ รูเจาะกลมคมสวยๆนะครับ สปอตเป็นอาร์คดมกลมๆเดิมๆนะครับดำ ยึดของครับมีให้ 4 จุด ซ้าย 2 จุดฝั่งขวาอีก 2 จุดแล้วครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานครับ สมรรถนะดีมากครับ ไม่ค่อยมีปัญหาครับ กับ Toyota ครับ Hilux Vigo Champ นะครับ ตัวเครื่องยนต์ 2.5 ตัว E นะครับ TRD-Sportivo คันนี้กับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาทครับ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นนะครับ 3 ปีครับของปี 13 สามารถผ่อนให้สูงสุด 6 ปีครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 3.39 ครับ สามารถผ่อนได้สูงสุด 6 ปีนะครับ 72 วันครับ ดอกเบี้ยที่ 4.99 นะครับ ลูกค้าเครดิตดีครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ต่อมาครับฝั่งงานแม็กด้านหลังฝั่งขวานะครับ สภาพแม็กเดิมๆนะครับริ้วรอยนะครับไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมทำการเก็บงานริ้วรอยของตรงงานแม็กให้เงาๆนะครับให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ยาง Bridgestone ปี 2021 ทั้ง 4 เส้น ความลึกตัวของตัวดอกยาง ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ดูได้เลยครับ ความลึกดอกยางสภาพเดิมนะครับแม็กเดิมๆสวยๆนะครับรอยคัสซีโครงสร้างครับเลขตัวถังนะครับ มาพร้อมกับ MR ครับ O นะครับลงท้ายด้วย 1304 นะครับ สภาพของรอยแคสซีโครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อการเชื่อมต่อซุ้มล้อพลาสติกนะครับบังโคลนครับมีให้แล้วนะครับ งานบันไดด้านข้างมีให้สองฝั่งนะครับ โครงสร้างงานด้านข้างงาน body เดิมๆนะครับ อาจจะมีรอยของการเก็บงานครับสีเป็นเรื่องเล็กน้อยของตัวรถนะครับเราทำการนะครับเก็บงานริ้วรอยตรงนี้ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับรถคันนี้นะครับปี 2011 ปี 2013 นะครับรถ11ปีครับ สภาพการของการใช้งานต้องมีบ้างครับแต่โครงสร้างของเรารับประกันครับวารันตีโครงสร้างให้แน่นอนอยู่แล้วครับแผงประตูด้านหลังฝั่งขวาสภาพเดิมๆสวยๆนะครับตะเข็บซิลิโคนงานเดิมๆนะครับ งานเดิมๆไม่มีการชนโครงสร้างครับลูกยางขอบประตูเดิมๆนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้ประตู4บานแล้วนะครับให้ดูสปอตเป็นอาร์คนะครับของตัวโครงสร้างนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆครับด้านในครับเบาะสวยๆกิ๊บๆเลยคันนี้นะครับเบาะผ้าแน่นๆตึงๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับโครงสร้างของตรงงานเสาซีครับ body เดิมๆนะครับให้ดูรอยสปอตเป็นอาร์คนะครับของตัวงานด้านข้างนะครับ งานสภาพเดิมๆนะครับสปอตเป็นอาร์คนะครับกลมเดิมๆนะครับไม่มีรอยการตัดต่อการเคาะงานนะครับของตัวงาน body ด้านข้างนะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับนะครับ ต่อมาแผงประตูด้านหน้าฝั่งบุคคลขับนะครับ ด้ามจับนะครับโครเมียมกันรอยมือมีให้แล้วนะครับโลโก้หรือแบบของตัว VT โบมีให้นะครับคิ้วโป่งซุ้มล้อมีให้แล้วครับแม็กด้านหน้าสวยๆเลยนะครับพร้อมใช้งานกับยางครับปีใหม่ๆปี 2021 นะครับโช้คด้านหน้าแห้งเดิมโรงงานครับฝั่งขวา ไม่มีรอยซึมรั่วหรือการถอดของตัวโช้คด้านหน้านะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ ในส่วนตัวงานภายในนะครับโครงสร้างของตัวงานเสา A ให้ดูก่อนนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับเด่นสามคนเดิมๆนะครับไม่มีรอยขยับสวยรถสภาพเดิมๆครับรถ11ปีแล้วคันนี้ครับถือว่าสภาพครับสวยๆเลยครับ แผงประตูด้านข้างนะครับสภาพเดิมนะครับตะเข็บซิลิโคนงานด้านข้างนะครับ งาน body เดิมๆนะครับ การให้ดูครับตะเข็บซิลิโคนงาน body เดิมๆนะครับทำการจิกให้ดูเลย ตะเข็บซิลิโคนนะครับงานเดิมๆนะครับ รอย body งานด้านข้างครับลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับงานเสา B นะครับเดิมๆนะครับสปอตเป็นอาร์คนะครับทำการแกะให้ดูเลยสปอตเป็นอาร์คกลมเดิมๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อการเชื่อมต่อและการเข้างานโครงสร้างนะครับ งานสติ๊กเกอร์ของการเติมลมยางมีให้นะครับ แล้วดูโครงสร้างงานด้านข้างครับทำการแกะให้ดูละเอียดเลย ว่าไม่ต้องกลัวครับเชื่อใจได้ครับกับทางบริษัทเพชรยนต์ครับของเราเปิดมา 24 ปีครับรถของเราทุกคันคัดเกรดคุณภาพวารันตีโครงสร้างครับรับประกันหลังขาย 1 เดือนครับเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่นะครับ ภายในนะครับมาพร้อมกับงานเบาะผ้าเดิมๆสวยๆเลยครับเบาะเป็นนวดนะครับปรับได้6ทิศทางเลยพวงมาลัยนะครับสวยๆมีระบบแบ็คด้านหน้าให้นะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับของตัวพวงมาลัยนะครับตัดด้วยงานครับสีลายไม้ครับด้านบนเดี๋ยวผมต้องการเก็บริ้วรอยของตัวงานพวงมาลัยให้นะครับเป็นปกติของรถ11ปีมีการใช้งานอยู่นะครับต้องอาจจะมีริ้วรอยของตัวการลอกครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างมีให้2ฝั่งนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับของตัวดีเซลแล้วขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์คันนี้ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ครับรอบเครื่องได้นิ่งๆเลยครับเครื่องยนต์สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยครับมาพร้อมกระจกมองข้างเป็นงานปรับไฟฟ้านะครับ พร้อมกับหน้าจอของการใช้งานคันนี้ครับอยู่ที่ 170,000 โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมเลยเรารับรถมานะครับเลขไมล์ขนาดไหนเราขายตามนั้นของเราไม่มี รายของการกรองไมล์แน่นอนนะครับรถปี 2013 ครับเฉลี่ย 11 ปีนะครับใช้งานเพียงแค่ 15,000 กิโลเท่านั้นนะครับ เลขไมล์ครับแค่ 170,000 นะครับรถ 11 ปีนะครับใช้งานเพียงแค่ 15,000 กิโลนะครับสภาพครับคอนโซลด้านหน้าเดิมๆนะครับสวยๆนะครับไม่มีริ้วรอยถลอกนะครับมาพร้อมกับหน้าจอนะครับ มีให้แล้วนะครับ หน้าจอนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ รับสายวางสายมีระบบของตัว FM AM ใช้งานได้ปกตินะครับระบบบลูทูธมีให้พร้อมแล้วนะครับแอร์ manual ใช้งานได้ใช้งานง่ายครับปรับได้4 speed นะครับ ที่ใส่เหรียญเล็กน้อยด้านหน้ามีให้นะครับพอร์ต power มีให้2พอร์ตนะครับระบบไล่ฝ้ามีให้พร้อมแล้วนะครับ ที่วางของเล็กน้อยที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น5 speed ให้แล้วนะครับ สามารถเล่นเกียร์ครับ low ได้ปกติเลยนะครับ เบรกตึงมือ manual นะครับตึงๆมือใช้งานง่ายเลยครับที่พักแขนด้านข้างเป็นวัสดุหนังหุ้มนะครับด้านในครับ กว้างขวางใส่ของได้เลยสบายๆนะครับ ด้านหน้ามีที่ใส่ของให้แล้วนะครับเกียร์ลิ้นชักมีให้นะครับ รถสภาพเดิมนะครับสวยๆเลยคันนี้ครับกับรถปี 2013 ครับ เลขตัวถังครับ ให้ดูนะครับเลขตัวถัง MR นะครับลงท้ายด้วยครับ101304นะครับ มาพร้อมกับงานรีโมทครับของตัวหน้าจอนะครับมีให้แล้วนะครับ กับราคาครับอยู่ที่ 389,000 บาทเราขายตามสคบเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาทครับลูกค้าเครดิตดีครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับจัดยอดได้นะครับ ในส่วนของตัวลายของตัวโครงสร้างสภาพเดิมครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือกำลังมองหาครับรถไว้ใช้งานนะครับคันนี้ครับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาทนะครับแผงบังแดดด้านข้างบุคคลด้านข้างมีกระจกให้นะครับที่ใส่แว่นตานะครับมีให้ไฟคอนโซลตรงกลางด้านหน้ามีให้2จุดแผงบังแดดบาร์บุคคลที่ขับไม่มีกระจกให้นะครับ กระจกมองหลังไม่งานตัดแสง manual ปกตินะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถดูรถและทองขับได้เลยนะครับที่บริษัทยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทยนต์ครับอยู่ตรงซอยเสรีไทย 68 นะครับแยก1นะครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับทุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นครับข้าราชการพนักงานเอกชนนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับค้าขายครับเกษตรกรทำไร่ทำนาครับสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดรถกับทางผมได้เลยนะครับเสี่ยเม้งครับที่เบอร์ 0641466023 หรือแอดไลน์หาผมเบอร์ที่ได้นะครับเสี่ยเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษานะครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ มาต่อครับขึ้นคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับดีเซลนะครับขนาด 2.5 ลิตรนะครับถือว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับที่สุดประหยัดเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ของตัว D4D เขามาเลยครับ Direct Injection ครับมีระบบของตัว V-Turbo นะครับขอโลของตัว Intercooler ให้แล้วนะครับขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับลายของตัวเครื่องยนต์รอบเครื่องนิ่งๆเลยครับปกตินะครับฝาครอบเครื่องมีให้นะครับมีระบบของตัวระบายความร้อนนะครับของตัว Intercooler ให้แล้วนะครับเครื่องยนต์นะครับ mark สีแต้มสีครับอยู่เหมือนเดิมนะครับอาจจะมีคราบเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องการชำระล้างห้องเครื่องทำสปานะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับงานฝากระโปรงนะครับให้ดูสภาพเดิมๆนะครับรอยด้านในหัวน็อตไม่มีรอยขยับหรือการชนโครงสร้างของตัวงานด้านซ้ายนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเดิมๆนะครับดูได้จากงานซีลทางมะพร้าวเดิมๆนะครับงานแก้มฝั่งซ้ายนะครับสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบชัดเจนครับเพจโตโยต้านะครับเดิมๆนะครับแบตเตอรี่นะครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการเช็คค่า CCA นะครับไม่ถึงมาตรฐานผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าแบตเตอรี่เกิน1ปีผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้อีกเช่นกันนะครับคานด้านหน้างานเดิมๆนะครับรูเจาะกลมคมสวยๆนะครับไม่มีการชนโครงสร้างของตรงงานด้านหน้าของตรงงานคานหม้อน้ำนะครับงานแก้มฝั่งขวารูเจาะเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องการเป่ากรองรายละเอียดของตรงงานตรงนี้ให้นะครับถ้ากรองชำรุดผมต้องการเปลี่ยนกรองให้ใหม่นะครับงานแก้มฝั่งขวาเดิมๆนะครับระบบชุดเบรก ABS ครับมีให้ระดับของตัวน้ำมันเบรกผมต้องการตรวจสอบเช็คให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับดูได้จากงานฝากระโปรงครับหัวน็อตเดิมๆสวยๆเลยครับ งานหัวน็อตด้านในนะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างที่ความจมน้ำครับ เรามี warranty ดูแลหลังการขายนะครับ30 วันครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่ครับถ้าลูกค้ามีปัญหาสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับกับ Toyota ครับ Hilux Vigo Champ นะครับ 2.5e ครับ TRD-Sportivo ครับกับรุ่นพิเศษครับกับรถปี 2013 คันนี้นะครับ กับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาทกับราคาอยู่ที่ 389,000 นะครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ 064 ครับ 1466023 หรือแอดไลน์หาผมตามเบอร์โทรนี้ได้ครับทักมาสอบถามไลน์ของตัวรถไฟแนนซ์ครับหรือไลน์ของตัวรถก่อนได้ครับเซลเม้งยินดีให้ครับบริการนะครับ กับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 70,000 บาทนะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ลูกค้าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ลูกค้านะครับเรามีแถมฟรีครับบริการบิลสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้าอีก1ปีและแถมบัตรน้ำมันให้ลูกค้าอีก 1,000 บาทครับไว้เติมกลับบ้านนะครับ ก็จากกันนะครับฝากกดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2ครับ EP หน้าเรามีรถกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพสภาพเดิมสวยเราจะนำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ